เอาลูกสาวก่อนก็คือเป็นคีลอยด์ ปกติเนี่ยจะต้องไปฉีดยา ก็คือถ้าเป็นก็ต้องฉีดยาครั้งหนึ่งเนี่ยแต่ละเม็ดก็คือ150ต่อครั้ง ในการฉีด แล้วก็เลยลองไอ้ตัวเนี้ย แปะ อะไรเรียกอะไรนะ
Power Strip Power Strip Power Strip ค่ะ
เดี๋ยวก็พูดไปเลย <laughs> แผ่นแปะเรารู้สึกพอแปะไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยตอนนี้เขาก็เรียบเหมือน ลักษณะเหมือนกับฉีดยา
มีทั้งหมดกี่เม็ดนะคะคร่าวๆ
ประมาณสัก2เม็ดที่เขาก่อนที่เขาจะแปะนะ2เม็ดแล้วตอนนี้ไม่ขึ้นเลยน่าจะประมาณสักครึ่งเดือนละที่ไม่ขึ้นหลังจากแปะ
อ๋อ ปกติมันขึ้น
ใช่มันจะขึ้นบ่อยไง
ประมาณ
ก็เดือนนึง
เดือนหนึ่งกี่ครั้ง
เม็ด2เม็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
ค่ะแล้วเราเจอกันเมื่อ2 วันนี้
2 วันที่ผ่านมาก็เจอกับเดือนก็ เป็นโรคอะไรอะไปหาหมอตัวเองเนี่ยเป็นไม่สบายไปหาหมอนอนไม่หลับ แล้วเป็นโรคไอ้ออฟฟิศซินโดรม หมอก็เลยสั่งยามาให้แล้วก็พอทานยาแล้วรู้สึกมันไม่ดีกว่าเดิมอะมันแย่กว่าเดิมจริงๆ1 อาทิตย์เนี่ยหมอนัดให้ไปหา แต่ต้องไปหาก่อนเพราะมันไม่ไหวแล้วมันนอนไม่หลับก็คือต้องเอายาทั้งหมดไปบอกว่าหยุดยาทั้งหมดแล้วหมอก็สั่งยานอนหลับให้ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไงแต่ก็กินไอ้ตัวยานอนหลับเนี่ยแต่เป็นของกินวาเลียมครึ่งเม็ด
อืม
พอกินวาเลียมครึ่งเม็ดเอามันรู้สึกดีขึ้นได้หลับแต่เวลาตื่นเนี่ยเรารู้สึกสมองเราหัวเราเนี่ยมันจะชาๆแล้วก็วันนั้นเนี่ยก็เจอกับเดือนเดือนก็เลยลองแปะลองให้พี่เนี่ยแปะดูใช่ไหมพอแปะดูปุ๊บพอวันรุ่งขึ้นเรารู้สึกเราตื่นมาเรารู้สึกเราสดชื่นขึ้นอ่ะ เรารู้สึกว่า หัวเนี่ยมันไม่ชาเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็เลยลองเอาไปให้พี่ชายพี่แปะดูอีก พอพี่ชายพี่แปะไป วันรุ่งขึ้นก็รู้สึกดีขึ้นอีกเขาก็เลยโทรมาขอยืมไอ้ตัวแผ่นแปะนี่
ก็คีย์สมัครเรียบร้อยแล้วค่ะสรุปว่า
ค่ะ ก็คือสรุปว่าพี่ชายก็สมัครด้วยแล้วตอนนี้พี่ชายก็จะลองเอาไปให้พี่สะใภ้ติดอีกแต่ยังไม่รู้ผลนะอันเนี้ย
ได้ข่าวว่าเข้าไป search หาข้อมูลบริษัท
ใช่ไปหาข้อมูลหมดเลย ทุกอย่าง
ซึ่งปกติเขาสนใจอะไรง่ายๆมั้ย
ปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยนะคือเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมรับอะไรยิ่งแบบระบบ MLM ยิ่งเขาไม่สนใจอยู่แล้วไง แต่ก็โอเคนะอย่างที่บอกอะ confirm ดีมาก อย่างน้อยๆมันทำให้เรารู้สึกมีชีวิตที่แบบตื่นขึ้นมาแล้วมันสดชื่นไม่ต้องแบกหัวอันหนักอึ้งอะ <laughs> ทุกวัน ทุกวันจริงๆชีวิตมันเหมือนแบบมันแย่อะบอกตรงๆว่ามันแย่มากแล้วตอนนี้เริ่มใช้เซรั่มก็รู้สึก ดูสีหน้าเป็นไงอะดีขึ้นไหมคะ
แค่2 ครั้งนะคะ
สองวันเอง
2 วัน
สองวัน แล้วก็ใช้อมทอง
โซล่าสตริปด้วย
จำไม่ได้สักอย่างเลยชื่อผลิตภัณฑ์
ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าดีขึ้นก็พอแล้ว
<laughs> จำไม่เคยได้สักอย่างเลยค่ะ
ก็อยากจะให้บอกอะไรกับเพื่อนๆบ้างว่ามันที่เราผ่านมา product เราผ่านอะไร
น่าจะลองดูนะคะ น่าจะลองดู
พี่จุก็ใช้ product มาเยอะหลายยี่ห้อ
เยอะมากเพราะว่าจริงๆแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า MLM อะไรที่ว่าดีสินค้า High End หลายๆตัวใช้แล้วมันรู้สึกไม่ดีขึ้นอะ
แล้วก็ไม่เคยเห็นผลเร็วขนาดนี้นะคะ
ใช่ๆไม่เห็นผลเร็วขนาดนี้จริงๆโอเค
เพราะฉะนั้นลู่ทางธุรกิจเราคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมถ้าสินค้ามันเป็นอย่างนี้
น่าจะ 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 work เพราะว่าถ้าทุกคนเนี่ยผลตอบรับมาแบบพี่ทุกคนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสมันมาเลยมันเห็นเลยอะ
ยังไม่รวมเรามีทั้งหมด10ภาษา200ประเทศส่งสินค้าให้ทั้งทุกประเทศ
อือฮึอืม
ซึ่งยังไม่มีใครทำได้นะคะเท่าที่เรารู้กันอยู่
ค่ะ
นะคะก็ขอบคุณพี่จุมากค่ะวันนี้บ๊ายบายเพื่อนด้วยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
One love worldwide. One love worldwide. FG Express, together we will change millions of lives. One love.